ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป เอ้า อุ้ยอ่ะ ไอ้ยะอันนี้เป็นวิธี เอาเมล็ดไผ่ซางหม่นออกครับ เวลารูดมันเจ็บมือครับผมก็เลยตัดใส่เป็นชิ้นเล็กมานะพอละ พี่ไอเอาใส่อย่างนี้ นี่ เราลองเทให้พี่ดูดิ จะได้เม็ดมาอย่างนี้มันไม่ต้องเทมาหมดหรอกค่อยๆเทมาให้เทนี่เทนี่เทอย่างเงี้ยลงเนี่ยเทให้พี่เขาดูอย่างนี้ นี่มันก็จะออกมาอย่างนี้ เวลามันเป็นกิ่งเนี่ยมันจะออกยากครับ เสร็จแล้วก็เอามาเป่าพัดลมอีกทีหนึ่งเนาะ ทุบต่อเร็วๆ <laughs> แรงงานฟรี <laughs> ทุบ ทุบ <laughs> ทุบไป มันมีหลายๆวิธีนะ ที่พี่เขาจะเอามือแกะออกก็ได้นะแต่ว่ารอให้มันร่วงจากต้นมาก็ได้เนาะสำหรับผมเนี่ยผมก็เอาใส่กระสอบถ้าเป็นใหญ่หน่อยก็ใส่กระสอบเอามาอย่างเงี้ยครับ โอ้แรงงานฟรีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไอติมให้1แท่งก็พอกิน2คนเนาะ <laughs> โอ้ย เอาละเอามาเทต่ออีกเอาเทอย่างเมื่อกี้ โอ้ได้เยอะเลย อันนี้ตัดมาแค่ต้นเดียวนะครับเป็นเม็ดไผ่ซางหม่นเนาะเพราะว่ามันตายปีนี้นะก็เอามาลองตัดต้นที่บ้านเนี่ยที่วันนั้นที่เอามาที่ลำปางก็ลองเอาไปเพาะอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยนะ นี่แล้วก็เทมา หมดหรือยังลูก เนี่ยเราลองดึงมาให้พี่ที่เขาดูดิ เป็นไงบ้างหมดหรือยังเอาลองดึงมาดิดึงกระสอบหน่อย อึบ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  มีแต่ว่ามีน้อยมากหมดละอ๋อเดี๋ยวไม่ต้องออกมาอ๋อ มันก็จะเหลืออย่างเงี้ยเหลือแต่แส้ปกติมันจะมีดอกไผ่ติดเต็มเนี่ยเนาะแล้วก็ ใช้กระสอบฟาดเอาอย่างเงี้ยครับผมที่เหลือเราก็เอาไปทิ้งได้อย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่กระสอบนั่นแหละครับ เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวพาพี่ๆเขาวิธีที่ว่าพี่เราจะเอาไปเพาะอย่างเงี้ย มา เอาละพอแล้วลูก อันนี้ผมตัดมาอยู่ต้นเดียวเนาะไผ่ซางหม่นต้นนี้นะ ก็ลองตัดอยู่หลายๆที่เสร็จละแล้วก็เอามา เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอามาทำกระบวนการนี้ต่อให้พี่เขาจะเอาไปเพาะเม็ดนะ ทั้งหมดนี้ขอมได้สัก100 ต้นก็โอเคแล้ว
พันต้นสิ
ฮะ
พันต้นสิ
1,000 ต้นเหรอ เดี๋ยวเราต้องเอาใบออกบางที่ก็เอาพัดลมก็ได้นะครับ นี่นะ
พ่อดูนี่
ฮะไหน เอามือสางนี่ออกลูก เอาแต่มันได้ลงข้างล่าง เสร็จแล้วพี่ๆเขาก็ถ้าเราน้อยๆ ก็จะพัดก็ได้นะในเนี้ยมันจะมีแค่ไม่กี่เม็ดอะครับ100 เม็ดจะ100 เม็ด100ต้นจะได้เปล่าผมยังไม่รู้เลยนะ แต่บางครั้งเราเอาพัดลมมาเป่าก็ได้เอาให้มีเม็ดอยู่แต่ว่ามันก็มีเม็ดอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามันน้อยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เพาะเลยครับ นี่แล้วก็เอาใส่กระสอบไว้ ใส่กระสอบนี่ลูก เอาจากใครนี่เอาไม่ต้องลวกเราใส่เลยตักใส่เลยลูก ตักใส่เลย ตักใส่เลย
จ้า
ตักใส่เลย เร็วๆสองข้างกันเลยลูกสองข้างเอามือคอใส่เลย เอามือใส่รีบให้ใส่ให้หมดเลยเร็วๆไปพ่อใส่เดี๋ยวพ่อจะพี่ๆเขาจะไปดูเนาะ ไปดูเอาไปทำยังไงต่อเงี้ย หมดหรือยัง ฮะ หมดหรือยัง แวบ แวบ อ้าวหมดแล้วลูก เอาอีกหน่อยไหม
จ้า
ฮะเอามีอยู่เหรอ เอากระสอบมาใส่พ่อฝั่งนู้นให้พ่อหน่อย
เทมันนี่
นะเทนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนพ่อทำอีกอันหนึ่ง ช่วยเก็บก่อนเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
พ่อ หล่น
มันหล่นอู้หล่นอีก
หล่น
เผื่อในนั้นมีสักต้นหนึ่งลูก เดี๋ยวอนาคตเราก็ค่อยมาตอนกิ่งขายเนาะ จับกล้องให้พ่อหน่อย
ไม่
จับกล้องให้พ่อหน่อย
ไม่
อ้าวเหรอ เนี่ยครับ
ขอมาเล่นหน่อย
เราก็จะได้ใส่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำเนาะ
พ่อตามหนูมานี่
ไม่เอาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อเอามาเอาไปแช่น้ำมาลูก
ที่น้ำนี่
แช่น้ำที่ไหนนี่เหรอ
น้ำนี่
นี่ก็ได้เอา ผมก็เอาไปแช่น้ำนี่แหละครับ น้ำนี้กับน้ำนี้ เราแช่น้ำเปล่าๆแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับแช่น้ำไว้สัก2 คืนเนาะ นี่เอาหาอะไรมัดนี่หน่อย หรือไม่มัดเอาก้อนหินมาทับหน่อย
ก่อนนี้ ก่อนบ้านไม่ดีก็ สวยอันนี้พ่อสบู่
เอาก้อนหินทับพ่อทับให้พ่อหน่อยทับให้พี่ๆเขาดู นี่พี่ๆเขาจะได้ ทำวันหลังเจอเมล็ดไผ่จะเอามาทำเป็นเนาะ เราหาก้อนหินมาทับไว้โอ้นี่พอเจอละ ถ้าพี่ๆเขาทำเยอะๆก็ได้นะเนี่ยผมก็เพาะอย่างนี้แหละเดี๋ยว เอามาเอาใส่กระสอบอย่างนี้แหละครับไม่ต้องมีพิธีอะไรนะ เรียบร้อย
มาดูนี่
ไหน พอละพอละพอละ เอาทิ้งไว้นะลูกเดี๋ยววันอีกประมาณสัก2-3 วันนะครับผมแต่ผมจะแช่ไว้ประมาณสัก3 วันก็ได้เนาะ3 วันแล้วผมจะเอามาใส่กระบะไว้อย่างเงี้ยพี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะ
พ่อตามหนูมานี่หน่อย
ลองเพาะกล้าลองเพาะ ได้ไผ่จากเมล็ดมาก็ลองทำวิธีนี้เกือบหมดนะครับผมเดี๋ยวอะไรลูก
อืม
แต่เดี๋ยวพ่อดูก่อนเนาะ ไปไหนไปไหนไปไหน
อืม
อะไร ฮะ เอาไปไหน เอาไปไหนลูก